สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา กินกับพริกค่ะ แล้วก็มากับ ระยายารีวิว
วันนี้วานจะมาทำอะไรครับ
จะมาพ่นยาคร
โอัเคครับทำที่วิธีการทำยังไงบ้างครับพ่นยา
บ ทำประกอบแบบอันแบบนี้นะคะ ถึงแล้ว
โอเค หลังจากนั้นทำยังไงบ้าง
กด
เดี๋ยวให้คุณย่าช่วยครับ
เงยหน้าขึ้นครับ
เงยหน้าขึ้นครับ
เงยหน้าขึ้น หายใจลึก
ห้า
หายใจ
ห้าหรือยัง วานไม่ห้าเลยอ่ะทำไมไม่ห้าล่ะ ห้าห้า
หายใจ
ไปเร็ว
สูดหายใจ
สูดหายใจแรงๆนะครับ
จบหรือยัง หายใจลึก
ไม่รู้ซอยเนี่ยฮะ
เสร็จหรือยังเอ่ย
อันนี้นะ
เสร็จหรือยังครับย่า
หรือยังครับ
พอหรือยังครับ
แล้วก็สูดหายใจลึก
โอเคสวัสดีครับก่อน เราจะลากันไปแล้วนะครับวานจะไปน้ำอะไรต่อครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย